ตอนนี้เราอยู่กันที่ Disneyland Disneyland Paris มีอะไรจะพูดไหมคะ แบบว่าวันนี้เรามี
เฮ้ยไปเจอหมวกแล้วไปลองไปดู
headband headband is the must โอเค เรามีเอ่อเล็งๆไว้แล้ว เอ้าอะไร เรามีเล็งๆไว้แล้วแหละ ในใจ มิกกี้เมาส์อ่าเยอะมาก ว้าว เอาอะไรดีนะ แต่มีในใจแล้ว ล็อกมง โอ้ มีเยอะมากอะเอ๊ะแต่นี่มัน คนชอบมีอะไรเกาะหลังใช่ไหมคะ มีเอ้ยน่ารัก เป็นแบบ เอ้ยไม่เจ๋งอะมีงูเอ้ยไอ้นี่ไม่ใช่งูนี่มันตุ๊กแก
นี่ไงแบบปีเตอร์
ตุ๊กแก
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ติดเลย
น่ารักอะตุ๊กแกเรื่องเนี้ยมอน เอ๊ะ เรื่องเอลซ่าเหรอ
นี่ไงเห็นไหมมันต้องแปะนี่
อ๋ออุ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเฮ้ยน่ารักอะมันแบบ glitter ใช้ได้ใช้ได้ ว้าว ชิปกับเดลน่ารักอะหรือเป็นนางเงือกดีไอ้ยูนิคอร์นยูนิคอร์นอันนี้ก็เกินไปว่ะไม่ชิปกับเดลน่ารักว่ะแต่
คือตอนทางอะไรวะ
เหมือนมาเลฟิเซนต์ลองยูนิคอร์นตลกอ่ะทำไงไม่ได้ไม่เข้าอ่ะมิกกี้เมาส์
โอ้เราเข้ากัน
มิกกี้เมาส์คือคือโอเคอะนางเงือกเฮ้ยนางเงือกก็ไม่เข้าอ่ะ
ดูสีขาวดิ
จริงๆแล้วเราไม่เข้ากับอะไรเลย
ไหมสีขาวมันดูโวเกินไปครับ
หรอ
สีขาวมันดูโวเกินไปใครบอกให้เอาฟอนต์นี้อ่ะที่ไทยภาษาไทยอ่ะเฮ้ยแต่มันเหมาะมันเหมือนเจ้าสาวเลยวะ
จริง อยากลอง
อุ้ยเราเป็นเจ้าสาวจริงๆแล้ว
เอ้ยเออใช่ใช่คนที่ใส่เดรสขาวน่าจะเข้าเฮ้ยอะไรเจ๋งจริงจริง
จริงๆแล้ว
เฮ้ยเจ๋งมากเลย
จริงๆแล้วไหนขอลองถอยๆแบบนี้
อ่าเฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันได้มันได้เอ้ยเดรสเอ้ยไม่ได้ได้ได้
ขอหนักวะ
ได้ค่ะอุ้ย
ไม่
ไม่โอเคอยู่นะ
ไม่เอาแบบนี้เหมือนเจ้าสาวเลยใครเป็นเจ้าสาว
วันนี้ก็น่ารักนะว่าไปนั่นจริงชิปกระเดวนี่ไงสีทองนะแต่ว่าไม่เหมาะกับเราแฮะ
มันน่าหมองเลย
เราเอาสีแดงว่ะ This is my choice. This is our choice.
Am I cute?
Headband is the must.
Am I cute?
Of course. So wear with your uh, brown hijab.
เอาไง
Let's do it. เราต้องเช็คสินค้าก่อนว่ามีเกรดครบทุกทุกอันไหมอะ คำเตือนไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำ กว่าสามปีมีชิ้น วนขนาดเล็ก <laughs>
ตอนนี้แกบอก
ถังขยะก็สวยแล้ว เอาล่ะ เฮ้ยเนี่ยเมือง ว้าว that's the castle.
เขาอยาก
นั่นไงปราสาท เห็นไหมนะ มองเห็นไหมนะ เย้
สวย
ปราสาทอะ
เอา
ตรงนี้เพลงไม่ขาด ที่เอฟเทลิง เงียบมาก
เออจริง
อุ๊ปส์ อืมอืมอืม อืมอืม วางแผนก่อนเดี๋ยวเล่นโซนนี้ แล้วก็มาโซนนี้แล้วก็ค่อยข้ามปราสาท
ให้คนถือแมปเขาสบายตัวที่สุด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทางนี้
สมกับเป็นเอ่อฝรั่งเศส ลาตาตุย วิน่ารักจังเลย เดี๋ยวดูราคาซิอ๋อโอเคไว้ตรงนี้แหละ โอ้ Buzz Buzz Lightyear Oh my god มันอลังการมากว่าว่าแต่เล่นได้ไหมอ่ะ <laughs> ยังไม่ได้เล่นสักอย่างหนึ่ง มันยิ่งใหญ่เกินไปเล่นยังไงอ่ะ ป้าป้าเข้าไปข้างในเร็ว ไหนเครื่องเล่น เนี่ยเหรอ ทำไมโรงหนังหรือเปล่า เนี่ย performance อ่า ตอนนี้เรามาต่อแถวที่ Star Star Tour ไม่แน่ใจว่าใช่ Star Wars ไหม น่าจะใช่อยู่นะ มันแบบยานอวกาศอะนั่นนะ ใช่ไหมนะ เครื่องเล่นแรกของพวกเรา เราอยู่กันที่ Star Wars Tour
ตอนนี้ อุ้ยสิบเอ็ดโมงแล้ว
Lightsaber นี่คือบ้านของเราเอง นี่คือเอ่อยานพาหนะของเรา ตั้งใจทำงานดีมาก โอ้โห วออีวออี ใช่ปะ
I know I've seen this bag before. Maybe it has a twin. You would not believe how many people try to sneak droids through in their
วออีวอ อี ไงถ้าถ้าใคร ถ้าใครผายลมตรงนี้ มันก็จะถูกจับได้ <laughs> bye bye อุปกรณ์มีแว่น
Se trouvant sous votre siège. Pour vous attacher, tirez sur le cordon jaune.
เราไม่ใส่แต่ละ
รีวิวเครื่องเล่นเมื่อกี้ ก็คือคนขับขับไม่ดีเลย
โอ้ค่ะไม่ดีเลย
ขับชนนู่นชนนี่
ไม่ใช่เล่น robot
robot ขับยานไปชน สุดท้ายไปตามเขา อืม ขึ้นน้ำลงห้วย <laughs> อันนี้คือเอ่อเป็นเครื่องเล่น Thriller ของ Star Wars เช่นเคยนี่ Star Wars อืม หวังว่าจะสนุก โอเค น่าจะสนุกอยู่นะเนี่ยเนี่ยน่าจะผ่านไปกันนะว้าวว้าวยิ่งใหญ่มาก ในที่สุดก็ได้เห็นแสงอาทิตย์แล้ว จองหน้าสุด หวังว่าจะทันนะมันมีสองคนข้างหน้า มาแล้วรอบหนึ่งว้าวได้เล่นแล้ว หน้าสุดนะ เฮ้ยโอเคอยู่นะ โอเค
ไอ้ตอนไหนวะ ก่อนออกแน่เลย
ก่อนออกนี่ยังยิ้มได้ ก่อนออกชัวร์ได้ละค่ะ ว้าว ตรงนู้นก็มี
Angehaut
นั่นน่ะโหอันนี้แบบว่า ยิ่งใหญ่เวอร์อ้ายิ่งใหญ่มากแม่ โคโค่แต่ละคนหน้าแดงมาเลย เพราะว่าน่ากลัวเหรอ ไม่รู้สิ น่าจะเพราะรอนาน
เพราะร้อน
เพราะว่าร้อน รอนานยาฮูยาฮ่า let's go <laughs> โอ้โอ้ว้าจับจับแน่นๆเลยจับแน่นๆเลย Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god สูงมาก สนุกมาก
สนุกชอบชอบชอบอุ้ยแล้วสภาพ
สภาพผม ว้าวบรรยากาศดีมาก เหมือนอันนู้นเลยอะที่ Efteling คล้ายๆกันเลย เออ อันนี้ยาวกว่ามาก แล้วก็มีขึ้นขึ้นลงลงกรี๊ดจนไออะ กรี๊ดจนไอ รอแถวหนึ่งชั่วโมง เล่นสามนาที
ลีลาตอนปีหนึ่ง
นี่สเต็ปเท้า โอ้โห มีเบรกเอียดเอียดด้วยอ่ะ น้องไปแล้วเออหายหายหายชาดาน่ารักที่สุดเลย มีกล้องน่ารักน่ารัก สวยมาก เย่ มองเห็นไหมนะ มองเห็นไหมนะ เนี่ย ท้องฟ้าแบบ perfect มากวันเนี้ยเอาจริง โอเค ว้าว Oh my god ว้าว กัปตันมา โอ้โห ว้าว สวยนะ โอ้โจรสลัดเวอร์ชันนึกว่าล่าท้าผี โอ้ นี่ โอ้โห ว้าว เออ ใช่เขาทำความสะอาดไม่ถึงนะ อันนี้ก็เหมือนบ้านผีสิงแล้วป่ะ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย อะ คนละเรื่อง เรามาถึงเกาะแล้วเกาะสมุย ตอนนี้มืดแล้วเหรอคะ มืดแล้วสิ นี่มองไม่เห็นเลย เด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  ว้าว สิบห้านาทีแบบใด <laughs> หมดวันแล้ว แถวหน้า <laughs> โอ้ ราชสมบัติ หลบเร็วหลบเร็ว อ้าวอ้าว ว้าว Oh my god Oh my god ยิ่งใหญ่มาก
Gardez votre homme, les gars. Plutôt stupide pour un pirate de laisser autant d'or caché ici dans tous les...
Que la música es mi lengua y el mundo es mi familia.
ตอนนี้เราอยู่ที่คฤหาสน์ ผีสิง Oh my god Dracula ว้าว แต่ไปกันเยอะมากเลยไม่เป็นไร โอ้บ้านผีสิง กลัวแล้ว ว้าว โอ้ โอ้
ก็ใส่ไปก่อนเลย
แสงกำลังสวย ทุกคนเราเล่นครั้งม้าหมุนครั้งแรกเลยจริงๆ หรือเปล่า จำไม่ได้ มาดากัสการ์ และนี่ก็คือโซนนิทาน ไปละทุกคนเราต้องไปดูพลุ bye bye ดิสนีย์แลนด์ เอาไว้เจอกันใหม่ที่สตูดิโอ <laughs> อุ้ยท้องฟ้าสวยมาก
จ้า
ทุกคน นี่คือครัวซองฝรั่งเศส ในที่สุดความฝันเราก็เป็นจริงแล้วได้มาดูพลุที่ดิสนีย์แลนด์
As we present
คนยืนเยอะมากช่วยด้วย
Disney Tales of Magic.
บ๊ายบายดิสนีย์แลนด์ บ๊ายบาย